สาธุค่ะแม่ชีค่ะ
ค่ะโมทนาสาธุนะคะ
ค่ะวันนี้แม่ชีมาด้วยอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อาการ ล็อกที่คอบ่าไหล่
ค่ะ
คอบ่าไหล่เส้นเอ็นที่มันยึด
ค่ะ
ตามพังผืดมีพังผืดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มา หาน้องหมอ
ค่ะ
สองคนนี้นะคะที่มารักษาให้อยู่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จนอาการดีขึ้นพอมาหลังๆมันล็อกอีก
ค่ะ ค่ะ
แต่มีอาการใหม่ขึ้นแล้ว
อืมมอตาพร่าใช่ไหมคะแม่ชี
ตาใช่ไหม เส้นตาผ้า
แล้วก็
เส้น ประสาทตา
ค่ะแล้วก็มึนศีรษะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องหมอก็ดูอาการให้ซึ่งแม่ชีก็ไม่ทราบว่ามันเป็น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แต่พอมาเห็นว่ามันมีอาการทำให้จนหายเลยตาสว่าง
ใช่ เออเป็นยังไงคะ
ตาสว่างตาใสเหมือนล้างแก้ว
หลังจากที่ทำใช่
ค่ะ
ค่ะคือของแม่ชีอะค่ะเนื่องจากที่อาจจะเรียนพระธรรมใช่ไหมคะแล้วก็ใช้สายตาในการอ่านเยอะมากๆใช่แล้ว
หนังสือเล็กหนังสือตัวเล็ก
ใช่หนังสือตัวเล็กรวมถึงเวลาเราเพ่งใช้สายตามากๆเราไม่มีเวลาพักอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เกิดอาการสายตาอ่อนล้านะคะเส้นประสาทต่างๆใช้งานมากเกินไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทั้งวัน
ใช่ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาก็คือต้องคลายบริเวณเส้นประสาทกล้ามเนื้อที่ยึดตรึงพังผืดต่างๆนะคะเป็นตอนทำเจ็บไหมคะแม่ชี
ค่ะ ก็เจ็บค่ะเจ็บเจ็บเจ็บจน
<laughs> ค่ะ น้ำตาไหล
น้ำตาไหล มันเหมือนน้ำตาที่ออกมาคือล้างตาไปในตัวแต่ที่ข้อสำคัญคือได้ความรู้กลับไป
ล้างตาเลย ค่ะ น่าดีเลยค่ะ
นะคะนี่คือข้อสำคัญในความรู้กลับไปแล้วก็ไปรักษาตัวเองเพราะว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองถ้ามันอาการหนักขึ้นจะมาหาหมอ
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ใช่เนาะทีนี้ก็
นะคะ
ที่คุณหมอบอกแนะวิธีไปก็อยากจะให้แม่ชีดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็บริหารร่างกายทุกวันนะคะแล้วก็พักผ่อนสายตาค่ะทุก20นาทีก็มองไปไกลๆนะคะมองสีเขียวๆก็ได้นะคะแล้วก็แว่นตา
ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ใช้สำหรับการอ่านสำคัญมาก
ที่ข้อสำคัญเนี่ย มานี่คือยังได้อุปกรณ์รักษากลับบ้านด้วย
ค่ะยินดีมากค่ะแม่ชีค่ะก็อยากให้แม่ชีฝากธรรมะก็ได้เรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพก็ได้ค่ะแม่ชีให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วไปด้วยค่ะ
นะโมทนาสาธุเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างคือร่างกายเนี่ยมันเป็นชีวิตหนึ่งที่เราจะต้องดำรงชีวิตอยู่กับมันตลอด
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรักษา
อืม
ร่างกายสาร่างกายของเราเนี่ยเพื่อให้อยู่อย่างมีความสุขไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะมันคือความทรมานมันคือความทุกข์ถ้าเมื่อไหร่มันมีความเจ็บความปวดความไข้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันมีความทกับตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
บางคนทนได้บางคนทนไม่ได้
อืม
ถ้าเราทนได้โอเคเนี่ยคือเรามีการดูแลรักษา
ค่ะ ค่ะแม่ชี
อย่าง สม่ำเสมอทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายแล้วก็ได้ใช้ชีวิต
อืม ได้ทำประโยชน์
ได้ใช้ชีวิตได้ยืนนานเปรียบเสมือนรถอะถ้าเราไม่บำรุงรักษา
ใช่ไหม อืมค่ะ
มันก็จะอยู่กับเราช้ามันอยู่กับเราสั้นแต่ถ้าเราบำรุงรักษามันก็จะอยู่กับเราได้นานและใช้ได้ดีแล้วทำให้เราปลอดภัยเช่นเดียวกันร่างกายเราก็เหมือนกันเราก็ต้องบำรุงรักษาดูแลมันนะคะ
อืมจริงค่ะแม่ชี อืม ค่ะ อืมค่ะแม่ชีกราบสาธุค่ะแม่ช
ก็ อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุขอีให้ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ที่นี่มีความสุขและความเจริญและเป็นที่พึ่งของ ผู้ป่วยตลอดไปโดยเฉพาะให้ธรรมะแล้วก็ให้ทำเป็นธรรม นะคะอย่างดีเลยนะคะโมทนาสาธุเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะแม่ชีค่ะ
สาธุค่ะ